อยากเบิ่งนี่ อันแต่ตอนน้อยๆไปโรงเรียนพาหูเนื้อหู
ครับเริ่ มใส่ตัวยาตัวแรกแล้วครับ ในการยืดผมถาวรด้วยการใส่แผ่น
ติดตามทุกช็อต <laughs> เด็กน้อยเรียนใหม่ มีความรู้นำเดะล่ะ
สามารถทำตามได้นะครับ ไม่เข้าใจก็ สอบถามได้ ไม่หวงวิชา
มันดีแน่ปลายผมบ่มีช็อต พอมันตึงเร็วๆเราบ่ต้องมาหวีดึงกันกระชากผมมันบ่ถ้าเกิดว่ายืดระเบียบผมดีๆมันสิ ดึงกระชากผมกันมันเลยตึง มันมักมีปัญหาปลายผม แต่ว่าพออันนี้ดอกพ่อแม่เชื่อมแกนไว้ให้นำแล้ว ผมแข็งแรงแล้ว
ใส่น้ำยาเชื่อมแกนให้ด้วย กันช็อตให้ด้วย
เฮ็ดผมอย่าแพงยา
จนลูกเรียนจบพุ่นน่ะ จนลูกใหญ่พุ่นแหล้วสองคนเนาะอีน้อยก็หาก็ได้2 ขวบหนึ่ง บักใหญ่นี่หาก็เต็มเดือนตุลานี่ เดือนวันที่2 ตุลานี่หาก็เต็ม ต้องเก่งประสบการณ์เอาตัวรอดแน่ไหนต้องเรียนเก่งพร้อม
ขั้นแรกก็ต้องคือเว้าเป็นสื่อสารเป็น
โอ้ก็ต้องมีเงินพุ่นแหล้วไปเรียนเมืองนอกเพราะ
ก็แล้วเนาะ
ใช้เงินหลายเด้
หลาย
มันบ่ลูกดารามีแต่ไปเรียนนอกหมดเนาะ
แม่โอ้อันนั้นเขามีเงินส่งอยู่สำบาย แต่เฮานี่ติ <laughs> ถ้าสิอัน
ลำแข้งล้วนๆ
ตาสีตาสาแถวบ้านเฮาสิมีบ่อันเงินเป็นล้านไปส่งลูกเรียนแต่ละปี
มันมี
ปีละเป็นล้านล้าน
แต่สิกินก็ยังยากอยู่
โอ้
ไปนำไร่นาก็ก้นอีปูแหน่
แม่นก้นปูหากบแหน่ไต่เขียดไต่กบไปซั้นล่ะเรา
หาปูหาปลาแหน่
เรียนอยู่เมืองนอก
อันนี้เรามีโอกาส ไปเลยรีบไปเลย
แม่นลูกก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะเพราะว่าบ่อั่น
แล้วเราก็มีสิทธิ์ได้การได้งานดีๆเราเฮ็ดก็บ่ลำบากปานใดเราก็ยังมีเงินเก็บ
จ้า มีหม้องอยู่มีคนอยู่หั้นมีพ่อแม่อยู่หั้นเนาะ
แม่น
ลูกก็เออ
หม้องเราเคยไปอยู่พร้อม
แม่นใหญ่มาจากตรงหั้นแล้ว บ่แม่นข้อยแพทอยู่เมืองนอกหลายกว่าอยู่เมืองไทยพู้นบ่ไปตั้งแต่น้อยเนาะ
อืม
อืม
ชินกับเมืองนอกมากกว่าเมืองไทยด้วยซ้ำ แต่ว่าก็
อายุหลายปานใดลูกมาอยู่พี้10กว่าปี
ตอนที่ลูกมาอยู่เมืองไทยย้ายกลับมาเนี่ยบ่ โอ๊ย20กว่าปีแล้ว
บ่
<laughs> ลูกย้ายกลับมาตอนลูกใหญ่แล้ว แต่ว่าลูกก็ยังไปก็ขึ้นไปอยู่เดะล่ะ ใหญ่แล้วก็ขึ้นไปคือเก่าตอน
ลูกได้เรียนอยู่พุ่นบ่
ลูกเรียนอยู่หั้นเรียนอยู่เมืองนอกแล้วก็
เรียน อืม
กลับมาได้แฟนอยู่เมืองไทยตอนใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วแต่ว่าลูกก็ยังก็กลับไปเมืองนอกอยู่
อืม
จ้ะ
คือบ่หาแฟนทางพุ่น บ่แม่นสเปก
เคยมีอยู่แต่ว่าบ่อั่น
ไปบ่ได้
แม่นบ่ถูกคอกัน
แม่นมัน คนละอันมาตรฐาน
ลูกถามว่าเป็นหยังคือบ่มีแฟนฝรั่ง เคยมีอยู่เดะบ่แม่นบ่มีเดะพ่อเคยมีอยู่คือกันแฟนฝรั่งน่ะ
อืม
โอ้ แต่ว่ามีแฟนเด็กน้อยส่ำกันนี่ล่ะอายุส่ำกันบ่แม่นมีแฟนฝรั่งเฒ่าอิหยังจั่งซี้เดะ มีแฟนฝรั่งอายุส่ำกันเนี่ยล่ะแล้วก็ บ่ มันบ่คือ มันบ่แม่นทางเรา
บ่แม่นก็ดีแล้วรีบเลิก
อืม แต่เว้าถึงว่าก็ยังน้อยอยู่แหละเนาะอันก็ยังบ่รู้ดอกว่าอันใดแม่นบ่แม่นเนาะตอนนั้น ตอนนี้อาจสิแม่นแล้วก็ได้
บ่แน่นอน คนเรา
แม่นแต่ว่า
เวลาอีกยาวไกล
ถึงว่าอั่นตอนน้อยๆมันก็อาจสิแบบว่าเอออั่นบ่ถูกใจกันนิดหนึ่งก็เลิกกันอิหยังไปจั่งซั้นล่ะ
อืม
ก็อย่างว่าล่ะตอนนั้นน่ะก็อายุแค่10กว่าปีหนึ่งเนาะมีแฟน
อารมณ์เป็นใหญ่
แม่นจ้ะ แต่30แล้วก็สิเปลี่ยนแล้วแต่ว่าก็ได้แฟน อั่นแฟนไทยพู้นน่ะพ่อของเด็กน้อยซุมนี้ก็ดีอยู่เดะล่ะ
คนทางใด
กำแพงเพชรจ้ะ
โอ้ บ่เอามาจากกำแพงเนี่ย เนาะ
เป็นคน
<laughs> ที่แรกเป็นเด็กน้อยกำแพงเพชรป๊าดคือสิหลายแต่ว่า
<laughs> กำแพงเพชรเป็นคนกำแพงเพชรแต่ว่าอั่น นั่นล่ะเขาก็อยู่แต่กรุงเทพ เขาก็บ่ได้ไปกำแพงเพชรดอกเขาก็อยู่แต่กรุงเทพจั่งซี้ล่ะ
อืม
ก็อยู่กรุงเทพนำกัน บัดนี้ ก็ดีก็คบ ได้10 ปีแล้วเดะล่ะพ่ออยู่นำกันมานี่10 ปีแล้วเดะล่ะ
อืมก็ดูเขาโอเคก็
ตั้งแต่20ถึง30แม่น10 ปี
เขาดีอยู่โอเคอยู่เราก็อยู่ไปไป
แม่นโอเคก็อยู่กันไปก่อน
แต่เพิ่นแต่พวกอัน
มันต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันจึงอยู่กันได้ ยามเจ้าขึ้นข่อยลงยามข่อยลงเจ้าขึ้นจั่งซั้นก็ค่อยอยู่กันได้ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
อันตั้งแต่มีแฟนมานี่แฟนคนนี้นี่ คบผู้ใดบ่ฮอดปีจักคนเป็นหยังบ่แม่อันเป็นคนเอาแต่ใจแพทเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนเอาแต่ใจเอาแต่ความเจ้าของ
เออ
อืม
อืม
แล้วอันอยู่กับผู้ใดก็อยู่ได้บ่โดนเป็นคนอารมณ์ร้าย
อืม
บัดนี้ ปรากฏว่าบักอันนี้บักพ่อของเด็กน้อยที่มันทนมันอยู่ได้มันยอมมันก็เลยอยู่นำกันได้แต่คนอื่นเขาบ่ยอมนะแหม
อืม แสดงว่าเขารักเรา
อืม
อืม บัดสองคนแรกมันบ่ยอมเดะล่ะ
อืม
ก็คบกันได้7 เดือน8 เดือนก็เลิกแล้ว
อืม
อันคนแรกคบกันได้7 เดือนโอ้ตายแล้วบ่ยอมเฮาอยู่บ่ได้บ่คือคนที่สอง11
อืม
เดือนโอ้ทนแล้วทนอีก เออบัดอันนี้ล่ะโอเคมันทนเฮาเป็นผีบ้าปานใดมันก็ทน
อืม
แต่กี้ลูกกับอันมักกินเหล้ามักเมามักม่วนกับหมู่เนาะ
อืม
อ่ะเขาก็ยังอยู่ <laughs> ว่าเอาแฟนได้เอาหมู่เอาเที่ยวเด้
อืม
แล้ว 7-8 โมงกลับบ้านมันก็บ่ว่าหยังจักคำเดะล่ะ
อืม อืม
ก็อยู่ได้โอเคก็อยู่มาเรื่อยๆบัดพอฮอดตอนนี้ก็บ่เที่ยวดอกเว้าถึงว่านะแต่ตอนนั้นตอนน้อยๆก็
ก็ดี
มันก็เที่ยวดาววัยรุ่นน่ะชีวิตวัย
มักเที่ยว แม่น
มันมีจุดอิ่มตัวของเขาอยู่
รุ่นมันก็
แม่นแต่ว่ามันก็ถือขั้นตอนเราเป็นบ้ามันทนได้ก็แสดงว่าตอนนี้เราบ่ได้เป็นบ้าแล้วมันก็อยู่กันได้แล้ว
แฮ่งมันแฮ่งทนได้ดี
อืม
แม่น ก็เลยได้บ่ได้มีเหตุผลที่เลิกแหมเพราะว่าตอน
อืม
อืม
เราเป็นผีบ้าหลายๆตอนแต่กี้เนาะ
แต่ว่าคิดไว้อยู่ติมึงงอแงกูจัดให้เลยติ บ่ได้แท้เขาบ่งอแง
บ่ได้บ่มี ก็บ่ได้หือบ่ได้อือบ่ได้หยังเขาก็ซื่อๆอยู่เดะล่ะพ่อตอนก็เออเข้าใจก็ต่างคนต่างแบบคือกันเข้าใจกัน บัดพอ มีตั้งแต่มีลูกมาก็เซาเที่ยวเซาเป็นหยังก็อยู่นำกันได้ตลอดก็โอเค
นี่แล้วพยายามรักษาไว้
มันเที่ยวช่วงวัยรุ่นแล้วมันสิเบื่อดอกลูกซุมที่ว่าเขาเจ้าหน้าฮ้านเฒ่าๆคือเขาเจ้าบ่ได้เที่ยวแต่ตอนวัยรุ่นแม่เข้าใจเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าก็
แม่น เขาเจ้า
อืม
เลยปลดปล่อย
เออคนมาอั่นมาเป็นบัดเฒ่านี่
อีหลี ให้เป็นบาเฒ่าคือซุมเขาเจ้าบ่ได้
ไปไปเลยเด้
เออ
กลับมาหัดกินเหล้าบัดเฒ่าก็ไปก็ไปเลย
เขาเจ้าบ่ได้เที่ยว
อัน
ห้ามบ่ได้แล้วเป็นแอลกอฮอลิซึมอีกต่างหาก
แม่นอันแต่ว่าตอนน้อยๆถ้าซุมมันปล่อยมันเที่ยวเที่ยวเที่ยวให้อิ่ม
ซุมนี่
แม่น
อิ่มแล้วมันอิ่มแล้วมันบ่เที่ยวเลยเดะ
มันอิ่มตัวเขาแล้วมันบ่เที่ยวแล้วมันคร้าน
เชื่อบ่แม่หมู่ลูกน่ะชวนลูกออกไปเที่ยวชวนหยัง มึนหัวคอโตด้วยเพื่อนบ่ไหวแล้วเอาเขาก็ว่ามึงคือกากแท้ กากกะกากตัว ร่างกายก็บ่รับเหล้าแล้ว
มันบ่ได้กินได้เรื่อยๆคือสมัยตะกี้
แม่นพ่อ ตะกี้กินเอาตายอันโอ้ยเขาห้ามนี่แฮ่งคือจังแฮ่งห้ามแฮ่งคือจังยุ
เดี๋ยวนี้มีกินพ่อกันนอกเลยเด้
อืม
ก็กินหลายน่ะ
ได้ อยู่นี่ได้กินซื่อๆก็โอ้ยรู้สึกสิเมาแล้ว ร่างกายคือจังแบบว่ามันเคยกินหลายจนมันบ่เอาแล้วมันเอียน
แต่ส่วนมากสิกินเบียร์ เดี๋ยวนี้กินได้เบียร์
ลูกนี่โอ้ยตะกี้นั่งเบิ่งหนังซื่อๆก็ต้องมีเบียร์มีเหล้ามีแอลกอฮอล์ในข้างมืออยู่ตลอดถ้าผัวบ่กินเด้แต่เมียกิน ผัวนี่ไปซื้อมันติด
สามคืน สามคืนสี่มื้อ นั่งกินกับหมู่กับพวก โอ้ยกินได้กินดี กินคักกินแน่
แม่นเหล้าเบียร์สมัยตะกี้เขาก็โอ้ยผัวนี่จนยอมเลย
แต่ก่อนกินไอ้มันมีกวางท้องกวางท้องบักหางกินก็เอิ้น เพราะกินดี ไม่แม่มันมีแม่โขงว่าไง
มีเรื่อยๆมาเรื่อยๆใหม่มาเรื่อยๆดิ
ดี
รีเจนซี่เอาลูกน่ะลูกกิน
ส่วนมาก
ซุมนี้มันมีมาแต่โดนแล้ว
ดีถืออยู่รีเจนซี่ลูกมักกิน
แม่นส่วนมากพวกแม่จะกินลี่ ฉันกินเหล้าแดงนะ
อืม
จอนนี่จอนนี่หอม
อืมนี่วอเกอร์
แต่ พอไปอยู่เมืองนอกก็จะพกวัด69
อืม
มันเป็นเหล้าขาวดอก ฝรั่งกับจอนนี่พก
อืม
ติดโตตลอดนะมันเป็น
อืม
ขวดดำๆเป็นแป้
ขวดอะไรไป
โอ้หนักขนาดเลยแต่ก่อน
โอ้ลูกอะแต่กี้ผ่านมาได้ใส่ดีบ่ดีตัวบ่ตายลูกก็ยังคิดอยู่เลยเออกูก็บ่ตายว่ากูกินเหล้าหลายปานนั้นกูน่าสิตายโดนแล้วเด้เนี่ยบ่น่าสิย่างมาเป็นคน ป้าเกิดมาบ่พอเหล้าอันบ่เคยพอเหล้าที่กินเหล้าแทนน้ำแต่พ่อแบบ ตั้งแต่มีลูกนี่มันเศร้ากินเนาะท้องปุ๊บมันก็เศร้ากินเหล้าเลยแม่นบ่แม่
แม่น
ท้องได้3 เดือนบ่ฮู้ตัวว่าเจ้าของท้องกินเหล้าปานนี้หยังกินซุมื้อ
มันมาถ้าเฮามีท้องเฮาก็เลิกตัวเพราะว่า
แม่นพอเลิก
มันสิแพ้ลูกเฮาเด้
แม่น
ห่วงเขา
บัดพอเลิกไปแล้วเฮาต้องให้นมให้หยังเฮาก็บ่ได้กินแม่นบ่
อืมแม่น
บัดมี พอห่างออกมามีลูกอ่ะมันก็สิเป็นพวกคือจังอีลำยองอีลำไยอีหยังที่ว่าอันนั้นติดอะเนาะ
อืม
เป็นทรงนั้นเลยแม่ เห็นเหล่านี้จริงๆไม่กินก็ได้นะแต่ต้องกินอ่ะแต่ก็เลือกที่จะกินดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม แม่กินจนได้เข้าโรงพยาบาลจ้ะ
อืม กินแพทก็หิวกินคักอีหลี
กินจน
เขาบอกเจ้าอย่าไปเซาเหล้าเด้อเจ้าเซาเจ้าตายโลดว่าซั่น
อืม
พ่อ <laughs> เขาว่า
เศร้าตายแล้ว
เออ
มีเด้คนแบบบ่ได้กินเหล้าแล้วก็ตายน่ะมีเด้
มันลงแดง
ลงแดงตาย
มันบ่แม่นพ่อซั่นล่ะ พ่อมันพิจารณาอยู่เรื่อยอยู่คันกะว่าที่แรกก็สิเซาได้แน่ พอมันอยากปั๊บพ่อสิอัดเข้าไปเลยเด้ แน่นท้องพอมันแน่นท้องปึ๊บมันก็บ่อยากแล้ว
ลูกที่ว่าได้เซากินเหล้าก็นี่ล่ะมีท้องมีลูกนี่ล่ะ ย้านลูกตายก็เลยเซากิน
นี่ก็เศร้า
บัดเซามากก็บ่ได้มีปัญหาอิหยังเดะล่ะ
บ่ได้หงุดหงิดพร้อมเนาะ
อืม
แฮ่งสำบายเด้บัดนี้ ตื่นเช้ามาได้รับอากาศบริสุทธิ์ สมัยแต่ก่อนนี่
อืม
นอนซะสิตื่นเพลีย
ไหว มันเมามันบ่ตื่นง่ายแล้วตื่นมาก็
เพลียมันเพลียแห้งพร้อม
ตื่นมามันกินข้าวบ่ได้เลยเดะพ่อ
แม่นคอแข็งปากแข็ง บ่มีเหลือจักหน่อยบ่มาเป๊กจักหน่อยแหน่
แค่เอาข้าวมายัดใส่ปากซื่อๆก็โอ้ยสิฮากแล้วบ่ไหวหนีๆๆๆๆนอนคือเอาหัวออกจากหมอนบ่ได้นะนอนกลิ้งไปกลิ้งมาคันลูกแฮ่ง
หนักหนักหัวอีกต่างหาก
หนักหัว งอหัวออกจากหมอนบ่ได้เดะมันหนักแล้วมันเป็นวินๆมันเป็นปวดหัว
มันไปท่อนอยู่หั่นเด้มันไหลลงบ่อั่นส่วนนองเวียนขึ้นมาบ่ได้ เฮานอน
นอนอย่างเดียวโอ้ยนอนคือคนตายคือจั่งคนบ่ได้นอนเนี่ยล่ะ
พอหลังจากบ่ได้กินเหล้ากินยามาก็รู้สึกว่าร่างกายทรงดีขึ้นมีแรงขึ้น
แม่น
หายใจก็โล่งสบาย
เหล้ามันกินเราเราบ่ได้กินเหล้าหรอก
เป็นคันสิกินหน้าเทศกาลก็กินได้อยู่แต่ได้บ่หลาย
<laughs> บ่
เน้อ บ่หลายอีหลี
แพทย์ได้กินได้บ่จักแก้วก็ไปแล้วสลบสไลแล้ว
แต่ว่าบ่คันแม่นพ่อคือสิบ่สลบสไลดอก สิประมาณว่าแน่นท้อง
ของลูกบ่ไหวลูกนี่น็อกเลยลูกแบบ
กินบางๆเอาตั่ว
ลูกนี่กิน
บางเทื่อมันก็ต้องเข้าสังคมแหน่
ขนาดว่ากินเบียร์เดะล่ะพ่อยังแบบโอ้ยังเป็นคือจั่งคนบ่เคยกินเหล้าบ่เคยกินเบียร์มาก่อนนี่แบบเมาคักเมาแรง
เมานั่นล่ะเมาเบียร์น่ะซุมื้อนี้ก็กินแต่เบียร์
เออ โอ้ตายแล้วอัน ยังว่าหมู่ก็ยังถามอยู่ว่าเอ้าแต่กี้มันคือกินได้หลายมันคือกินเหล้าปานบ่เคยพบบ่เคยพ้อว่าซั่นบอกแม่นตั่วแต่กี้ตอนนี้มันบ่คือเก่าแล้ว
เซาเป็นพี่น้องกับโรงเหล้าแล้ว
แม่น
โอ้ยแซกนี่กิน สอดแจ้งไปเที่ยวปั๊บ กลับมาไปนอนอยู่หน้างานอ้ายเอาโทรศัพท์ถ่ายให้แม่เบิ่งดู
เข้าห้อง
อ้าวอ้าวว่าซั่นมันเป็นหยังไงกินได้ก็ต้องเฮ็ดได้ตัวลูกงานว่าซั่นหมอได้เพิ่นนอนฟูบเนาะลูกนอนตอนลูกกินข้าวกับแม่ลูกกินข้าวพักเที่ยงพอดี
แม่นพวกพุ่งออกมาเลยแพทแบบว่า โอ้ยแบบ เกือบตายตอนนั้นเพราะว่าปวดหัวจนเฮาแบบว่าเฮ็ดหยังบ่ได้แหม แล้วว่าเฮ็ดแม่ลูกอ่อนกินอิหยังผิด
แม่นผิดแม่ลูกอ่อนนี่เนาะผิดแม่ลูกอ่อนนี่ ติดตานี่สิบ่เห็นหงเลยเด้
แม่นแล้วเป็นแบบ
วิน หนักหัวละตาบ่เห็นหงเลยล่ะล่างๆไปเลยแม่แม่เคยผิดแล้ว
อ่า
มานี่ดีตัวฝ่ามันบ่ขึ้นหน้าลูกอ่ะ
อืม
แม่นี่ฝ่าขึ้นฝ่ากินพิษอ่ะ ขึ้นแล้วเสียใจเด้อค่ะคีบหยังก็ออกบ่ได้
อืม
แต่ฟังอยู่ก็เฮาตลอดจนกว่าเฮาสิเศร้า เป็นเม่น
ตัดหมดลูกแล้ว
พวกเศร้าเป็นเม่นนี่ หน้าคนสิจางคนออกเองผู้เฒ่า
ถ้ากินผิดแม่ลูกอ่อนแล้วปวดหัวแห้งหนักนอนจะเป็นจะตายแล้วได้มาต้มหวานอีหยังให้กินแล้วว่ามันแก้พิษแม่ลูกอ่อนอย่างนี้เหรอกินได้สักพักหนึ่ง
อืม
เป็นหยังเป็นผะอืดผะอมบัดนี้มันดันดันดันขึ้นอ้วกพุ่งบัดนี้โอ้ตาย
ดังอืม
แต่ว่าก็ไปหาหมอคือเก่าได้ไปฉีดยาคือเก่า เพราะว่ามัน
แม่น อันนี้มันอันเบื้องต้นไง รักษาเบื้องต้นไง
ไปหาหมอก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าเจ้าของบ่ไหวแล้วมันอ้วกหลายโพด บัดนี้ก็เลยว่าร่างกายมันขาดน้ำขาดหยังเพราะว่าทั้งอ้วกแตกทั้งเหี่ยว เหี่ยทั้งหยังแม่แม่ ก็เลยฟ้าวไปหาหมออยู่โรงพยาบาลเขาก็เลยฉีดยาหยังให้บ่รู้สามอย่างพู้นล่ะ
ยาฆ่าเชื้อ ยาแก้แพ้ห้า
อิหยัง แม่น ก็เลยได้นอนนอนนอนพักก็เลยโอเค อันนี้เราทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
จ้ะนมแก้แพ้ห้า
หลังจากใส่น้ำยา ดัดไว้
เฮ้ยมันยายืด
ใส่แผ่น น้ำยายืด ทิ้งไว้1 ชั่วโมง คือเสียงรถนะ
นึกว่าผัวลูกมา
ครับเสร็จแล้วครับ ทิ้งไว้1 ชั่วโมง
โอ้
เบิ่งรูปบ่แม่นแม่นบ่
บ่